มาแวะมาดู หางนกยูงเกรดส่งนอก บ้านข้างๆ บ้านข้างๆกันนี่แหละ อันนี้ส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ตรงนั้นมีอีก
แล้วผมก็ได้หนึ่ง
ปลาเนี่ยเขาใช้เป็นปลาส่งประกวดนะครับ ระบบน้ำระบบอะไรเขาอยู่ในนี้ ใครสนใจก็แวะมา โอ้เขาคงไม่เปิดบ้านให้เข้าง่ายๆหรอก น้อยคนที่จะได้เข้านี่นี่มา อยู่นี่ครึ่งปีแล้วเพิ่งได้เข้ามาครั้งที่สองเอง
Walk in ส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ใคร walk in เข้ามาเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาไม่ให้คนเข้ามานะครับ อันนี้ก็ถือวิสาสะเขาให้เข้ามา เวลิเล ชื่อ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 แบรนด์อะไรเวลิเลใช่ไหม
ใช่
เวลิเลนะครับ ตัวนี้ อู้เต็มระบบครับ หางนกยูงเกรดประกวดนะครับ
ว่าอยู่แล้วถ้ามัน